KBank นะครับ วันที่วันนี้วันอาทิตย์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดู KBank ที่ Time Frame Day ครับ Time Frame Day เห็นว่า KBank นี่กลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ราคาตัด เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสีขาวครับ ตัดขึ้นไปแล้วก็ตัดเส้น เอ็ม เอ สี่ร้อย เส้นสีม่วงขึ้นไปนะครับ ซึ่งการตัด สองร้อย เนี่ย เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยยืนยันเป็นขาขึ้น แล้วตัด เอ็ม เอ สี่ร้อย เนี่ยคือแสดงว่ายืนยันเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ แล้วก็ราคาก็ขึ้นไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทครับ แล้วราคาก็พักตัวลงมาที่เส้นสีม่วงครับ คือเส้น สี่ร้อย นะครับ ตอนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ โอกาส โอกาสที่จะขึ้นไปก็มีสูงครับ แล้วเรามาสังเกตดูเส้นสีขาวนะครับ เอ็ม เอ สองร้อย ได้ตัดเส้น เอ็ม เอ สี่ร้อย ขึ้นไปแล้วก็เป็นการ confirm ว่าเป็นขาขึ้นรอบใหญ่ รอบใหญ่ แล้วตรงนี้เรามาดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี ทำ Divergence นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ขึ้นไปแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี มาแล้ว ก็ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่รับได้ครับ เป็นแนวรับได้ ทีนี้เราไปดู Time Frame ใหญ่กว่าเดิม Time Frame Week Time Frame Week เห็นว่าราคาตัดเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ ขึ้นไป แล้วก็ไปชน เอ็ม เอ สี่ร้อย สีม่วงด้านบน แล้วก็ย่อลงมาพักตัวอยู่ที่เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ก็ใครที่จะเข้า ก็เอาที่ราคาตอนนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทเข้าในกรอบ หนึ่งร้อยสิบแปด บาทถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ก็เล่นในกรอบไปก่อน แต่ถ้าเกิดหลุด หลุดราคานี้ก็คือหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด บาท ก็ถือว่า เป็นราคาคัดนะครับ ก็คือเอาราคานี้เลย อันนี้ time frame day ถ้าหลุดเส้น สองร้อย เมื่อไหร่เราก็คัด ก็ถือว่าเป็นราคาที่ได้เปรียบนะครับ สามารถเล่นในกรอบก็คือราคา หนึ่งร้อยสิบแปด บาทจนถึงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทในเบื้องต้นนะครับ โอกาสขาดทุนน้อยเพราะว่า KBank เป็นขาขึ้นรอบใหญ่ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ